คุณผู้ชมคะถ้าเราสามารถที่จะมีร่างกายที่แข็งแรงเดินเหินได้แบบนี้ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ซึ่งหลายคนก็เดินได้อยู่แล้ว แต่ถ้าวันหนึ่งตื่นมาแล้วเราไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ ไม่สามารถที่จะเดินได้ คุณผู้ชมรู้สึกอย่างไรคะวันนี้เรามีเคสตัวอย่างค่ะ ที่เป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงปกติดี แต่วันหนึ่งตื่นนอนขึ้นมานะคะ ร่างกายทางซีกนี้ค่ะ ซีกขวาไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ จากที่เคยเป็นผู้นำครอบครัววันนี้ต้องกลายเป็นที่เรียกว่าเป็นภาระให้กับครอบครัว เคสตัวอย่างนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างกำลังใจนะคะ ที่เรียกได้ว่าพบกับผลิตภัณฑ์นะคะ อย่างเห็ดหลินจือผสมถั่งเช่าของครูบุญเลิศแล้วชีวิตของเขาเปลี่ยนไป แต่จะเปลี่ยนไปแค่ไหนไปติดตามชมด้วยกันค่ะ
ตื่นมาก็เป็นเลย มันหมดไปข้างหนึ่งอะ ตอนแรกบอกเส้นเลือดแตก ตื่นมาก็ไม่รู้ไปไหนไปไม่ได้
ไปไม่ได้
ครับผม
ค่ะ
มันก็จะตาย
อยากจะตาย
<chuckles> อยากจะตาย
นี่ถามจริงรู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอคะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์เห็ดหลินจือผสมถั่งเช่าของครูบุญเลิศอีกหนึ่งท่านนะคะ เป็นเคสที่เกี่ยวกับเรื่องของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะพี่พันธ์นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีครูบุญเลิศด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พันธ์เป็นอีกหนึ่งเคสที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของครูบุญเลิศ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ พี่พันธ์เล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยได้ไหมคะว่าพี่พันธ์ป่วยเป็นอะไร
ก็ไม่รู้เป็นไรไม่รู้อยู่ๆมันก็นอน
ซีกนี้คือซีกขวา
มันเป็นเลย
คือซีกนี้
ขวาขวา
ซีกขวา
ครับ
ครับผม
ไม่สามารถที่จะ
ตื่นมามันก็มันเป็นเลย
โอ
พี่เป็นตั้งแต่ปีอะไรคะ
้
54 54
ปี54
ครับปี5 ปีน้ำท่วมอ่ะ
5
อ๋อปีน้ำท่วมปี 54
ครับ
ปี 54
เป็นตั้งแต่ตอนนั้น
ครับผม
อยู่ๆก็เป็นเหรอคะ
ตื่นมาก็เป็นเลย
อื
ไม่
ม
ไม่ถูก
เคยป่วยไม่เคยอะไร
ไม่เคยเจ็บป่วยอะไรใดๆเลย
ไม่เคย
นี่จะบอกเลยนะว่าบางคนที่บอกว่าตัวเองแข็งแรงวันดีคืนดีอาจจะเป็นแบบพี่
ครับผม
ใช
พันธ์คือ่ตื่นมาแล้วแบบรู้สึกว่าขยับร่างกายในซีกนี้ไม่ได้
มันอ่อนไปตัวอ่อนไปข้าง
คือน่าจะเป็นเส้นเลือดในสมอง
ค่ะ
ไม่
น่าจะเป็น อันนี้เป็นข้างซ้ายซีกขวา
ข้างขวาข้างขวาขวา
ข้างขวา
ขวา
ครับผม
เพราะฉะนั้น
สมองซีกซ้าย
ซีกซ้าย
ครับผม
ครับ เส้นเลือดฝอยอาจจะแตกครับ
ค่ะ พี่พันธ์ก่อนหน้าที่จะเจ็บป่วยพี่พันธ์ทำงานเกี่ยวกับอะไรหมายถึงว่าใช้แรงหนักไหมหรืออะไรยังไงคะ
ไม่ ก็ทำงานทุกอย่าง
ทำงาน
ทุกอย่าง
อืม
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ครับผม
อะไรที่แบบมีให้ทำเราทำหมด
ทำแล้วได้ตังค์ทำหมด
ครับครับครับผม
โอ้นะแล้วก็
ไม่เคยหยุด
ครับ ไม่เคยหยุด
ค
ไม่เคยหยุดื
อจากที่เคยแบบทำงานทุกวันทุกวันทุกวันเคยมีรายได้
ก็
รายได้วันหนึ่งตอนนั้นประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมคะ
เอาแน่นอนไม่ได้
เอาแน่นอนไม่ได้คือแล้วแต่ว่างานเราได้งานอะไรแล้วทำอะไรแต่ทีเนี้ย
แน่นอนไม่ได้ ครับผมครับผมครับผม
เมื่อรายได้มันไม่แน่นอนอยู่แล้วพอตื่นมาแล้วโอ๊ยตายแล้วซีกขวาแบบใช้การไม่ค่อยได้ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ก็ มันก็จะตาย
อืม <chuckles> อยากจะตาย
อยากจะตาย นี่ถามจริงรู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอคะ
มันไม่รู้เป็นไร มันเคยทำอะ เคย
พี่พันมีภาระไหมมีครอบครัวมีลูกมีอะไรไหม แล้วหมายถึงว่าเราก็ต้องรับผิดชอบเขาก่อนหน้านี้คือต้องเลี้ยงครอบครัว
ก็ ครับผม
เราเป็นภรรยาทำงานไหมคะ
เค ยได้ทำไม่ได้ทำมันไม่รู้
ค่ะ
มันหมดไปข้างนึงอะ
คือพอ
อืม
เราคิดว่าเราเริ่มทำงานไม่ได้ตอนนั้นความรู้สึกพี่
มัน วงเวงอ่ะ มัน
เคว้งคว้าง
ตื่นมาก็ไม่รู้ไปไหนไปไม่ได้
อืมไปไม่ได้
รายได้ที่เคยมีก็ไม่มี
ไม่มี
ทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ตอนนั้นคือแบบอยากตายเลยเหรอคะ
ก็
อืม
พอมีบ้าง <laughs> ก็
<laughs>
ตอนหลังบอกต้องไปเอาแล้วหาตัวเองดีกว่า
อืม
หาตัวเอง
ไปหาหมอไหมคะที่เจ็บป่วยแบบนี้
ก็ไปต้อง
คุณหมอบอกว่า
คุณหมอบอกว่าเป็นไร
ก็ไม่รู้ ผมบอกไม่รู้ถูกผมไม่เคยเป็นอะไร ไม่เคยเป็นอะไร
อืม
ค่ะ
พอไปหาหมอไปโรงพยาบาลเขาก็งงหมอถามผมเป็นโรคอะไรผมบอกผมเป็นโรค
คือเราก็ไม่เคยเจ็บป่วยเนาะเราทำงานทุกอย่างร่างกายเราเคยแข็งแรงทุกอย่าง
ครับผม ครับผม ครับ
แล้วก็คุณหมอตรวจคุณหมอก็
ตอนแรกบอกเส้นเลือดแตก
หมายถึงว่าเส้นเลือดในสมอง
แตก
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
มาอีกปีหนึ่ง หมอบอกคิด เส้นเลือดตีบ
อืมเส้นเลือดตีบ
จากแตกมาตีบ
ครับผม
คือเส้นเลือดมันก็เรียกได้ว่าไม่สามารถไปเลี้ยงได้
คือให้ยามาปีนึงหรือไงเนี่ยประมาณนั้นแหละ
ค่ะ แล้วพี่ก็ทานยาตามที่คุณหมอ
ตลอด
ให้มาตลอด
ครับผม
แล้วหมายถึงว่าอาการเราโดยเบื้องต้น หมายถึงว่ามันดีขึ้นไหมมันขยับแขนหรือว่าทำอะไรได้
ก็ไปบ้างแต่มันไปมันโยกมาได้อะไรมันก็ไม่ค่อยได้นะ
อื ม
ค่ะ
ขึ้นรถอะไรไป
แล้วแล้วเวลาเดินต้องทำยังไงครับ
ก็ ต้องไม้
อ๋อสามขา
หมายถึงว่ามีไม้สามขาแล้ว
สามขาแล้วก็เขย่งไปเรื่อย
เราก็ ถือไอ้ตัวไม้เนี่ยแล้วก็ประคองถึงจะเดินได้
แต่ตอนนี้ก็ ไปได้ขึ้นรถขึ้นอะไร
ค่ะ
อืม
ขึ้นรถเมล์ได้ไปรถเมล์
เดี๋ยวพี่ขึ้นรถเมล์เหรอ
ขึ้น
ขึ้นรถเมล์ได้เอง
ตลอด
แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เป็นแรกๆคือไม่ได้ขึ้นรถเมล์
เดี๋ยวนี้
มันไม่เคยอะ
คือเหมือนกับว่าชีวิตเราออกนอกบ้านไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
กลายเป็นเหมือนว่าเราต้องเป็นภาระใช่ไหมคะ
คือคานไปข้าง
อืม
เอาตัวข้าง
หมาย
เอียงไปข้างหนึ่ง
ถึงว่าเอียงเราก็กระแทกไปอย่างเงี้ยเหรอพี่
เอียงไปข้างเลย ครับผม
โอ้ยชีวิตมันลำบากมาก
กระทกไปอ่ะ
อื
ค่ะ
ม
โหมันคือค่อนข้างหนักมาก
หนัก
แล้วชีวิตพี่มันหนักหนาสาหัสสากรรจ์ขนาดนั้น แล้วก็หาหมอมาเรื่อยๆเพิ่งมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ของครูบุญเลิศ
เข้าหาประจำ
ได้นานแค่ไหนยังไงคะ
ก็ประมาณ เกือบปีไม่ถึงปีมั้ง
ใครเป็นคนแนะนำพี่ใครเป็นคนแนะนำ
ก็หลัง
หลานมาบอกว่าอะไร
ก็ลองกิน
ลองดูหน่อย
ลองครับผม
อยากให้ลองดูเพราะว่าเห็นเราใช้ชีวิตลำบากเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงคะ
ผมก็เลยลองทุกอย่าง
คืออะไรใครว่าดี
ขอให้มันหายให้มันหายฮะ
ถามจริงๆความรู้สึกพี่คือแบบถ้าสมมติว่าเราแบบสามารถเดินได้เราทำอะไรได้เราจะ ทำอะไรยังไงคะ
ก็ ทำงานได้ อันไหนหนักพอหนักง่ายก็หนักไป
คือเอาง่ายๆว่าอยากทำงาน เพราะเราเคยทำงาน
เคยทำงาน
เคยมีรายได้ทุกวัน
ครับ เคยลองทำแบบหนักๆลองดู
ค่ะ
ได้ไหมได้นิดหนึ่งลองนิดหนึ่งเอานิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วพอ
ก็ลองเรื่อยๆ
ค่ะ พอหลังจากที่ได้ลองทานเห็ดหลินจือผสมถั่งเช่าของครูบุญเลิศนะ
ครับผม
ความเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นไหมคะ
ก็เปลี่ยน รู้สึกมัน กระชุ่มกระชวยมันโยกเยกไปเดินแบบ มันโล่งตัว
คือแต่เดิมเรารู้สึกว่าตัวเรามันหนักๆ
เบาตัวขึ้น
เราเคลื่อนตัวไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกระฉับกระเฉงอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ ครับผมมัน รู้สึกว่ามันเราเปลี่ยนอีกอย่างมันเป็นยังไง
ค่ะ อันนี้คือสัมผัสได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
นะครับ
ไอ้ความรู้สึกแบบเนี้ยว่าเราเฮ้ยเรารู้สึกคล่องตัวเรารู้สึก
ต้อง เริ่มกินยา
ตั้งแต่เริ่ม
ครับ
ค่ะ แล้วตอนนั้น
เริ่มกินยาได้อาทิตย์หนึ่ง
ครั้งแรกตอนที่ยังไม่รู้ว่าเขาต้องทานยังไงตอนนั้นพี่ทานยังไงคะวันละกี่เม็ด
มัน ยาของที่
ค่ะ
ไม่ยาตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเห็ดหลินจือถั่งเช่าเนี่ย
ตอนนั้นทานวันละกี่เม็ดช่วงแรกๆที่ทาน
ครั้งแรกเลย
ครับ
ค่ะ
คุณหมอให้ไป ครั้งละ4
อ๋อ ครั้งละ
อาครั้งละ
ครั้งละ 4 เม็ด
4 อ๋อ
4ครับ
4 ครั้ง
ครับ
ค่ะ ก็ 16 เม็ด
16 เม็ด 16 เม็ด
อืม
นะคะ
ครับผม
อันนี้ถือว่าทานถูกตั้งแต่แรกๆมา
ครับ ครับ
16 เม็ด พอทานไปแล้วชีวิตเปลี่ยน แล้วเราเริ่มมาเดินแบบไม่ต้องพึ่งไอ้แบบ
ไม่ต้องใช้ไอ้สามขา
ไม้สามขานี่เมื่อไหร่
ครับผม มันไปเอง
มันไปเองใจ
ไป
มันไปเอง
เปล่า
ไป
<laughs> ใจ
เอง
<laughs>
สู้หรือเปล่า
เอาจริง
ใจสู้ด้วย
มัน ก็อยู่ที่ใจด้วยเหมือนกัน
ใจด้วยแล้วก็ด้วยความที่ว่าร่างกายอย่างของพี่เขาเหมือน
ครับ
รู้ตัวเอ๊ะมันไปได้เอาไปได้ก็ไปดิลอง
อืม
<chuckles>
ไปก็เลยไป
ค่ะ เหมือนร่างกาย
ครับ
ได้รับเขาเรียกว่าเหมือนสารอาหารใช่ไหมคะ
ใช่สารอาหารที่สมบูรณ์เซลล์มันก็ไปฟื้นฟู
ก็อยู่บ้านก็
แล้วก็ที่ข้อสำคัญคือระบบของ
ค่ะ
เส้นเลือดฝอยเนี่ยจะทำให้ระบบของเส้นเลือดฝอยเนี่ยแข็งแรงมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะเวลาทานตรงนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เลือดเราไม่หนืด
ค่ะ
พอเลือดเราไม่หนืดปุ๊บเนี่ยมันยังไปใช่มันไหลเวียนได้ดีแล้วก็ไปเพิ่มออกซิเจนให้กับระบบร่างกายและที่ข้อสำคัญคือมันไปเพิ่มอัตราการเผาผลาญ
มันไหลเวียนได้ดีใช่ไหมคะอาจารย์
ไอ้ตัวกลุ่มของคอเลสเตอรอลที่มันจับอยู่ในเม็ดเลือดหรือในหลอดเลือดเราเนี่ยมันก็จะสลายไปก็ทำให้ระบบเลือดเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
flow ได้เร็วขึ้นแล้วก็การเชื่อมต่อระหว่าง ตัวเซลล์ของ
ค่ะ
หลอดเลือดเนี่ยได้ดีขึ้นเพราะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยจากของคุณลุงเนี่ยเมื่อก่อนนี้ต้องกระเถิบไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้
เดี๋ยวนี้เดินปลอเลย
สามขาในการเดินแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช้สามขาแล้วใช่ไหมครับขึ้นรถเมล์เองได้ด้วย
ค่ะ
ได้
โอ้โฮนี่ไม่ธรรมดาเราเริ่มขึ้นรถเมล์เองได้เมื่อไหร่คะพี่พันธุ์
อืม ครับ
ก็เราลองก้าวขามันพอก้าวได้ก้าว
นี่คือคุณผู้ชมนึกนะรถเมล์ไม่ใช่แบบว่าขั้นเดียวแล้วถึงแล้วมันมีหลา
คนแรก ลอง
<laughs>
ยขั้นเนาะค่อยๆก้าวไป
ก็ลองปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานด้วย
อ๋อปั่นจักรยานด้วยโอ้โ
แต่
โอ้
ฮ
ตั้งล็อกจักรยานแล้วตั้งปั่นลองตั้ง
ค่ะ
อา
ลองปั่นลองปั่น
ก็ลองถีบ
ก็ลอง
แล้วอาการพวกเหนื่อยพวกอะไรอย่างงี้มัน มีไหมคะ
มันก็
คือดีกว่าเดิมอะ
ถ้านานถ้าเดินมากมันก็จะเหนื่อย
ค่ะแต่ตอนนี้ถือว่าดีขึ้นแล้ว
ก็ดีดีดี
นะคะอยากบอกอะไรกับคุณผู้ชมไหมคะว่าชีวิตวันนี้มันแตกต่างจากวันที่แบบเฮ้ยเราแบบ <tsk> เริ่มขยับตัวไม่ได้จากที่แบบเคยคิดจะแบบไม่อยากอยู่ไม่อยากมีชีวิตแล้ว
ครับ
วันนี้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแค่ไหนยังไงคะ
จะให้กำลังใจคน
ก็
เออให้
ที่เป็นอย่างคุณลุงอะ
ให้กำลังใจเขาก่อน
ค่ะ
ครับ
ให้ใจเขาสู้
อันนี้คือบอกหมายถึงว่าบอกใจตัวเราเองก่อนเราต้องสู้ค่ะ
ต้องสู้ก็ต้องหาตัวเองให้ได้
ค่ะ
หาตัวเองให้ได้ อย่างทำที่ว่าเคยทำได้และทำได้มากลองทำดูนะ
ค่ะ
อืมครับก็คือพูดง่ายๆว่าอย่าท้อถอย
อย่า
อืม
ในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะครับ
ท้อถอย มันอยู่สู้ตัวเองได้
ครับ
ค่ะนะคะวันนี้เราอนาคตตั้งเป้าว่าจะวิ่งให้ได้เลยไหมคะ
ก็ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องเก่งหรอก
แค่เดิน
ขอให้ได้ขอให้เดินได้พอ
ขอให้เดินได้ปกติเหมือนเดิม
ครับผม
นะคะอันนี้ก็คือยังทาน
เดี๋ยวทุกอย่างมันจะไปเอง
ค่ะตอนนี้ยังทานเห็ดหลินจือผสมถั่งเช่าของอาจารย์อยู่อย่างต่อเนื่อง ก็คงจะทานไปตลอดใช่ไหมคะ
ครับผม
นะคะค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นกำลังใจที่แบบดีมากๆหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่สัมผัสด้วยตัวเองจะไม่รู้เลยว่าการที่อยู่ๆคุณเป็นคนที่แข็งแรงคุณตื่นมาแล้วคุณเคลื่อนไหวตัวเองไม่ได้คุณเคยเป็นคนที่หาเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยนะคะแล้วคุณกลายเป็นคนที่เป็นภาระให้กับครอบครัว แทบจะไม่อยากหายใจแทบไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แต่ว่าวันนี้พี่พันธ์ยังนั่งอยู่ตรงนี้และสามารถเดินมานั่งคุยกับเราได้ด้วยตนเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งไม้เขาเรียกว่าไอ้ตัวอุปกรณ์ช่วยในการเดินขึ้นรถเมล์ก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้นะคะนี่เป็นเคสที่น่าจะเป็นพลังใจให้กับคุณผู้ชมได้สุขภาพดีเราสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะวันนี้เจ็บป่วยแล้วก็ดูแลตัวเองค่ะต้องขอบคุณพี่พันธ์นะคะขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ